เยเมนล็อกเป้า F สิบหก สหรัฐ สอย MQ เก้า หัวทิ่มล้ำน่านฟ้า วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก kick off แล้วนะคะ ที่สมรภูมิทะเลแดง เมื่อสหรัฐส่ง F สิบหก ไปโฉบเฉี่ยว เหนือน่านฟ้าเยเมน แต่ไม่ทันได้ทิ้งระเบิด ท่ามกลางการชุมนุมของประชาชนต้านสหรัฐอิสราเอลในซานา เมืองหลวงของเยเมน เป็นครั้งแรกที่กองทัพเยเมนอันซารัลลอฮ์ยิงขีปนาวุธพื้นสู่อากาศแซม ใส่เครื่องบิน F สิบหก ของสหรัฐเหนือทะเลแดง เพื่อยกระดับการปฏิบัติการทางทหารต้านสหรัฐอิสราเอล เมื่อปรากฏชัดเจนว่าอิสราเอลละเมิดหยุดยิงทั้งในเลบานอนและปาเลสไตน์ รายงานของ Fox News อ้างคำกล่าวของเจ้าหน้าที่ระดับสูงในกระทรวงกลาโหมสหรัฐเปิดเผยว่า กองกำลังอันซารุลลอฮ์ของเยเมน ยิงขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ ใส่เครื่องบินรบ F สิบหก ของสหรัฐเป็นครั้งแรก เมื่อวันพุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา รายงานระบุว่าเจ้าหน้าที่เพนตากอนชี้แจงว่าขีปนาวุธไม่ได้โจมตีเครื่องบินซึ่งกำลังบินอยู่เหนือทะเลใกล้กับเยเมนแต่อย่างใด นั่นก็คือบอกยิงมาแต่ไม่ถูกว่างั้นเถอะ เครื่องบินดังกล่าวกำลังบินออกจากชายฝั่งเยเมนเหนือทะเลแดง ขณะที่ระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานแซมถูกยิงออกไป แต่ขีปนาวุธไม่ได้ถูกเครื่องบินลำดังกล่าว เข้าไปทำไม เป็นศัตรูกันอยู่ เข้าไปสอดแนมหรือจะเข้าไปถล่ม ยังไงแซมก็ยิงมาแล้วถึงไม่ถูกก็แปลว่าสกัดนั่นแหละ เจ้าหน้าที่กลาโหมสหรัฐยังเผยอีกว่าเยเมนได้ยิงขีปนาวุธอีกลูกใส่โดรน MQ เก้า ของสหรัฐในวันเดียวกันตกด้วย ในเดือนมกราคมที่ผ่านมา ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐได้เปลี่ยนชื่อกลุ่มอันซารุลลอฮ์เป็นองค์กรก่อการร้ายต่างประเทศ คำสั่งของทรัมป์ระบุว่ากิจกรรมของกลุ่มฮูตีคุกคามความปลอดภัยของพลเรือนและเจ้าหน้าที่อเมริกันในตะวันออกกลาง ความปลอดภัยของพันธมิตรในภูมิภาคที่ใกล้ชิดที่สุดของเรา และเสถียรภาพทางการค้าทางทะเลโลก ที่จริงก็น่าจะพูดไปเลยว่าเพื่ออิสราเอล อันซารอห์กล่าวในแถลงการณ์ว่าการที่สหรัฐกำหนดให้ประเทศนี้เป็นตัวแทนของกลุ่มไซออนนั้น สะท้อนให้เห็นถึงระดับความลำเอียงของรัฐบาลชุดปัจจุบันที่มีต่อกลุ่มไซออนที่กำลังแย่งชิงอำนาจ ในภูมิภาคตะวันออกกลาง และเขายังกล่าวอีกว่าประชากรทั้งหมดกำลังตกเป็นเป้าหมายเนื่องจากพวกเขาล้วนสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา ภายใต้สโลแกนสนับสนุนฉนวนกาซา อันซารุลลอฮ์ได้โจมตีเรือที่เป็นของเรือของอิสราเอล ดำเนินการโดยหน่วยอิสราเอลหรือเรือขนส่งสินค้าที่ไปและกลับจากอิสราเอลหรือจะไปท่าเรืออิสราเอลผ่านทะเลแดงเป็นโดนหมดทำอย่างนี้มาหลายเดือนแล้วต่อมาอันซารุลลอฮ์และฮูตีก็ได้ขยายการโจมตีรวมไปถึงเรือของอเมริกาและอังกฤษด้วยนับตั้งแต่เริ่มมีการโจมตีทางอากาศในเยเมนเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบสี่ นะนะคะ ยาฟ ยังได้ยิงขีปนาวุธและโดรนโจมตีเป้าหมายในเทลอาวีฟและเมืองท่าเอลัตด้วยรายงานของ Fox News บอกว่าผู้นำกองทัพสหรัฐเชื่อว่า อาจเป็นแค่เรื่องเวลาเท่านั้นที่จะตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าจะทำอะไร ก่อนที่ขีปนาวุธเยเมน จะโจมตีเรือรบของกองทัพเรือสหรัฐอีก ซึ่งอาจทำให้เกิดการสูญเสียครั้งใหญ่และสร้างความเสียหายให้กับเรือบรรทุกเครื่องบินและเรือพิฆาตที่ลาดตระเวนในทะเลแดง จับตาว่าทรัมป์จะสั่งการกับกองกำลังในตะวันออกกลางอย่างไรสหรัฐจะส่งเรือบรรทุกเครื่องบินลำไหนมาลุยกับเยเมนอีกหลังมีรายงานข่าวว่า เรือบรรทุกเครื่องบินทรูแมนถูกลากกลับไปซ่อมที่อเมริกาแล้ว อ้างว่าชนกับเรือสินค้าที่คลองสุเอซ เหตุการณ์นี้ถูกตั้งข้อสงสัยว่า สร้างเหตุการณ์ขึ้นเพื่อไม่ให้เสียหน้าว่าโดนยาฟโจมตีใช่หรือไม่เมื่อทรัมป์จะยึดปาเลสไตน์ให้ได้ อิสราเอลก็เบี้ยวมติหยุดยิง ยื้อและเดินหน้าปราบปรามกวาดล้างไม่หยุดทั้งในปาเลสไตน์และเลบานอนศึกใหญ่ปะทุขึ้นอีกครั้งแล้วเยเมนเปิดฉากแล้วที่สมรภูมิทะเลแดง